ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ ธรรมบททางแห่งความดีของท่านอาจารย์วศิน อินทสระ เล่มที่ 4 วรรคที่ 22 นิรยวรรควรรณนา ว่าด้วยเรื่องนรก เรื่องที่ 3 กินก้อนเหล็กดีกว่า พระพุทธภาษิต เสยโย อโยคุโล พุตโต ตัตโต อัคคิสิขูปโม ยันเจ ภุญเชยะ ทุสสีโล รัฏฐปิณฑัง อสัญญโต คำแปล บริโภคก้อนเหล็กที่ร้อนจัด เปรียบด้วยเปลวไฟยังดีกว่าการเป็นผู้ทุศีล ไม่สำรวมบริโภคอาหารของชาวเมือง อธิบายความ ที่เป็นอย่างนั้นท่านอธิบายว่าการกินก้อนเหล็กแดงอันร้อนจัด แม้จะต้องทนทุกข์ทรมานเพียงใด ก็ทุกข์เพียงชาติเดียวเท่านั้น หรือเพียงแค่ตาย แต่การเป็นผู้ทุศีลไม่สำรวมไม่ใช่สมณะ ปฏิญญาณตนว่าเป็นสมณะ ไม่ใช่พรหมจารี ปฏิญาณตนว่าเป็นพรหมจารี และแล้วอยู่บริโภคอาหารที่ชาวเมืองถวายด้วยศรัทธานั้น จะต้องตกนรกเป็นเวลานาน ความร้อนและความทุกข์ในนรกนั้นยิ่งกว่าความร้อนและความทุกข์ในการกินก้อนเหล็กแดงมากนัก โทษแห่งความเป็นผู้ทุศีล พระศาสดาได้ทรงแสดงไว้มาก ยกมาพอเป็นตัวอย่างดังนี้ ผู้ทุศีลไม่เป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์ เป็นผู้ที่เพื่อนพรหมจารีตักเตือนไม่ได้ เป็นผู้ต้องถึงทุกข์เพราะถูกติเตียน ต้องเดือดร้อนเพราะการสรรเสริญของภิกษุผู้มีศีล เพราะความทุศีลนั้นเขาย่อมมีผิวพรรณหยาบ ดุจผ้าเปลือกไม้ อนึ่ง คนเหล่าใดถือเยี่ยงอย่างของผู้ทุศีล คนเหล่านั้นย่อมได้รับความทุกข์ ทำไทยธรรมของผู้ถวายด้วยศรัทธาให้มีค่าน้อย เป็นคนสะสางได้ยาก ชำระให้สะอาดได้ยาก เหมือนหลุมคูถที่หมักหมมไว้นานปี เป็นผู้ที่ใครๆพากันรังเกียจ เหมือนดุ้นฟืนเผาศพ แม้เธอปฏิญาณความเป็นภิกษุอยู่ก็หาเป็นภิกษุไม่ เหมือนลาที่ติดตามฝูงโค จะเป็นโคไปได้อย่างไร เป็นผู้ต้องหวาดหวั่นอยู่เป็นนิจ ประดุจบุคคลผู้มีเวรภัยอยู่รอบด้าน ไม่ควรที่ใครๆจะอยู่ร่วมด้วยเหมือนซากศพ แม้เธอจะประกอบด้วยคุณมีความรู้เป็นต้น ก็เป็นผู้ไม่ควรเป็นที่เคารพบูชาของเพื่อนพรหมจรรย์ ประดุจไฟในป่าช้าไม่ควรเป็นสิ่งบูชาของพราหมณ์บูชาเพลิง เธอเป็นผู้ไม่ควรแก่การบรรลุคุณวิเศษ ปานคนตาบอดทั้งสองข้าง ผู้อาภัพในการเห็นรูป เป็นผู้หมดหวังในการบรรลุธรรม ดังลูกคนจัณฑาลไม่มีหวังในราชสมบัติ แม้จะสำคัญตัวว่ามีความสุข ก็จัดว่าเป็นผู้มีทุกข์โดยแท้ พระศาสดาได้แสดงโทษแห่งผู้ทุศีลไว้อีกว่า ภิกษุทั้งหลาย ผู้ทุศีลมีศีลวิบัติย่อมประสบความเสื่อมแห่งโภคะ ชื่อเสียงข้างเสียของเขาย่อมฟุ้งไป เป็นผู้เก้อเขินไม่องอาจในท่ามกลางประชาชน ก่อนตายเป็นผู้หลงไหลไม่มีสติสัมปชัญญะ เมื่อตายแล้วย่อมบ่ายหน้าไปสู่ทุคติ ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุผู้ทุศีลมีธรรมทราม เป็นคนไม่สะอาด มีความประพฤติน่ารังเกียจ เป็นคนเน่าใน หมักหมมเหมือนกองหยากเยื่อสางได้ยาก บุคคลประเภทนี้แล เรากล่าวว่าอันบัณฑิตพึงรังเกียจ ชิคุตฉิตัพพบุคคล เพราะเหตุไร เพราะเหตุว่าเมื่อบุคคลคบผู้เช่นนั้นอยู่ แม้จะไม่ดำเนินตามปฏิปทาของเขา ชื่อเสียงข้างเสียก็ย่อมฟุ้งไป ว่าเป็นผู้มีมิตรเลว มีสหายชั่ว เหมือนงูที่เปื้อนคูถแล้ว แม้จะยังไม่กัด แต่ย่อมเปื้อนมือของผู้จับ ฉันใดก็ฉันนั้น พระศาสดาทรงแสดงเรื่องนี้เมื่อประทับอยู่ที่ป่ามหาวัน เมืองเวสาลี ทรงปรารภภิกษุผู้อยู่ที่ฝั่งแม่น้ำวัดคุมุทา มีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องประกอบภิกษุผู้อยู่ที่ฝั่งแม่น้ำวัคคุมุทา พวกภิกษุที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำวัคคุมุทานั้น กล่าวอุตริมนุสธรรม คือคุณอันยิ่งเหนือคุณของมนุษย์ธรรมดา ให้กันและกัน เช่น รูปหนึ่งบอกคฤหัสถ์ว่า ภิกษุรูปนั้นๆ เป็นโสดาบัน เป็นสกทาคามี เป็นอนาคามี เป็นอรหันต์ ส่วนภิกษุนั้นๆ ก็อวดอุตริมนุสธรรมให้เพื่อนเหมือนกัน ทั้งนี้เพื่อให้ชาวบ้านเลื่อมใสและถวายปัจจัยสี่แก่พวกตน พระศาสดาทรงทราบเรื่องนี้แล้วตรัสถามภิกษุพวกนั้นว่า พวกเธอพากันกล่าวอวดอุตริมนุสธรรมให้กันและกันแก่พวกคฤหัสถ์เพราะเห็นแก่ปากแก่ท้องหรือ เมื่อภิกษุเหล่านั้นรับเป็นสัตย์แล้ว ทรงติเตียนโดยอเนกปริยาย แล้วทรงบัญญัติจตุตัถปาราชิกสิกขาบท คือปาราชิกสิกขาบทที่สี่ แล้วตรัสพระคาถาว่า บริโภคก้อนเหล็กแดงร้อนแรงเหมือนเปลวไฟ ดีกว่าเป็นผู้ทุศีลบริโภคก้อนข้าวของชาวเมือง มีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น โปรดดูรายละเอียดในจตุตถปาราชิกสิกขาบท มหาวิภังค์ คัมภีร์พระวินัย เรื่องย่อว่าสมัยนั้นในแคว้นวัชชีเกิดข้าวยากหมากแพง หาอาหารได้ยาก ภิกษุที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำวัคคุมุทาต้องการให้ปัจจัยเกิดขึ้นแก่พวกตน โดยวิธีอวดคุณวิเศษให้กันและกัน และลาภผลก็เกิดขึ้นจริงๆ เมื่อออกพรรษาแล้วไปเฝ้าพระศาสดาที่ป่ามหาวัน เมืองเวสาลี นครหลวงของแคว้นวัชชี ภิกษุจากที่อื่นๆก็มาเฝ้าเหมือนกัน แต่ซูบผอม ส่วนภิกษุที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำวัคคุมุทาผ่องใส เพราะอุดมสมบูรณ์ด้วยอาหาร พระศาสดาตรัสถามว่า เมื่อเกิดข้าวยากหมากแพงนั้น ให้ชีวิตเป็นไปได้ด้วยการประพฤติอย่างไร ภิกษุพวกวัคคุมุทาทูลว่า อวดอุตริมนุสธรรมให้แก่กันและกัน วศิน กลับมาติดตามรับฟังธรรมบททางแห่งความดี ของท่านอาจารย์วศิน อินทสระ จะอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้
หากท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ชีด้วยนะคะ ท่านสามารถสนับสนุนช่องอ่านให้ฟัง by She ด้วยการกดปุ่มขอบคุณ หรือสแกน QR Code ดังภาพที่ปรากฏบนหน้าจอของท่านขณะนี้ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังและสวัสดีค่ะ